สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ อ้อยก็พา รถมาทำความสะอาดค่ะ มาล้างรถนะคะ ที่อเมริกาเขาจะมีระบบการล้างรถ2แบบนะคะ แบบแรกก็คือใช้เครื่องในการทำความสะอาด กับแบบที่2ก็คือเราทำความสะอาดเองค่ะ ก็หยอดเหรียญเพื่อที่จะใช้บริการในการทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ทำการ หยอดเงินเข้าไปค่ะ ต้องเริ่มต้น 2 ดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือ ในการทำความสะอาดภายในรถ หรือเรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะบอกเวลาที่เหลือค่ะสำหรับ2 ดอลลาร์ที่เราหยอดไปตอนนี้เหลือ 7 นาทีกับ 12 วินาทีค่ะ ต้องทำความสะอาดแข่งกับเวลานะคะ ถ้าเราทำช้าเราก็ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ 4 minutes เขาถามค่ะว่าเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ อ้อยก็บอกว่าประมาณอีก 4 นาทีค่ะ ที่ america นะคะ จะไม่มีเด็กปั๊มเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ทุกอย่างจะต้องทำเองค่ะ การเติมน้ำมันก็ทำเอง การทำความสะอาดรถภายในก็ต้องทำเอง เห็นไหมคะ หลายคนหลังจากล้างภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างรถภายนอกเรียบร้อย ทุกคนก็จะขับเข้ามาจอดตรงส่วนเครื่องดูดฝุ่นนะคะ จะต้องดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในด้วยตัวเองค่ะ 1 minute.
หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวอ้อยกับทอนนะคะ ก็จะขับรถเข้าไปล้างในส่วนของภายนอกค่ะ
And you got nothing on, you're gonna freeze.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงส่วนการทำความสะอาดภายนอกของรถแล้วนะคะ ที่นี่เขาจะมี2แบบค่ะ คือจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ก็จะถูกกว่า เหมือนช่องที่อ้อยกำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะ ทอสจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ เหมาจ่าย 20 เหรียญค่ะ ถ้าสมมุติเราไม่ได้ทำลักษณะเหมาจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ เรานำรถเข้ามาล้างเนี่ย เขาจะคิดครั้งละ 10 เหรียญค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเหมาจ่ายก็จะถูกกว่าค่ะ จะล้างกี่ครั้งก็ได้ค่ะ ไม่จำกัดค่ะ ก็จะได้รับความนิยมจากคนอเมริกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใช้เวลากี่นาทีในการล้างรถ ยิ่งหน้าหนาวนะคะ ส่วนใหญ่คนจะไม่ล้างรถด้วยตัวเองค่ะ จะมาใช้บริการเครื่องอัตโนมัติในการล้างรถซะมากกว่านะคะใช้เวลาทั้งหมดในการล้างรถนะคะ โดยประมาณ 1 นาทีกับ 30 วินาทีค่ะ เพื่อนๆจำด้านซ้ายมือได้ไหมคะ ด้านซ้ายมือก็คือที่เมื่อสักครู่อ้อยกับท้อทำการดูดฝุ่นภายในรถก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสถานีต่อไปค่ะ ในการทำความสะอาดด้านหลังท้ายกระบะรถค่ะ ที่นั่นจะเป็นลักษณะ self-service นะคะ หยอดเหรียญเหมือนกันค่ะ เป็นตู้อัตโนมัติ ซึ่งสถานที่ล้างรถอัตโนมัติ ที่เมื่อสักครู่อ้อยเพิ่งทำความสะอาดภายในรถไม่สามารถทำได้ค่ะ เราก็ต้องไปอีกที่หนึ่ง และเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ล้างรถแบบบริการตัวเองค่ะ เราจะต้องหยอดเหรียญนะคะ คือสามารถหยอดได้ทั้งเหรียญหรือว่าเป็นแบงค์หรือจะใช้ credit card debit card ได้หมดเลยค่ะ เราจะมาทำการล้างกระบะค่ะ ภายในไม่ใช่ด้านนอกนะคะ เพราะว่าด้านนอกเราล้างมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลงไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือเขาจะโชว์เวลาค่ะ หลังจากที่เราหยอดเหรียญนะคะ ว่าเรามีเวลากี่นาที ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่เหรียญค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกปรับระดับแรงดันนะคะต่างๆ ตรงนั้นก็คือบริเวณที่เราจะทำความสะอาดที่วางเท้าอะนะคะ พวกแผ่นยางเนี่ยค่ะ เขาจะมีที่แขวนให้เราเลยค่ะ เราสามารถฉีดน้ำตรงนั้นได้ เห็นไหมคะ กระบะท้ายรถของอ้อยมีแต่หิน เพราะว่าเราไปซื้อหินนะคะ ถมหน้าบ้านกัน ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปเที่ยว Corolado ค่ะ เราก็ต้องมาทำความสะอาด เพราะที่ล้างรถนะคะ อัตโนมัติสามารถล้างได้เฉพาะภายนอกอะค่ะ ภายในไม่สามารถทำความสะอาดให้เราได้ ฉะนั้นเราก็ต้องมาใช้บริการแบบ self-service ค่ะ คือการล้างรถด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้เราหยอดเหรียญไปแล้วนะคะ เครื่องทำงานแล้วค่ะ เราหยอดไปประมาณ4เหรียญกับ25 เซนต์ค่ะ แรงดันดีมากเลยค่ะ จะต้องทำความไวให้ทันกับเวลานะคะ ถ้าเราทำความสะอาดช้าเราก็ต้องหยอดเหรียญเพิ่มค่ะ เพื่อซื้อเวลาเพิ่ม เขาก็เลยถือโอกาสทำความสะอาดเครื่องที่เราใช้ในการทำความสะอาดพรมด้วยค่ะ ดูซิว่าจะสามารถดันก้อนหินออกมาให้หมดได้ไหม อุ้ยแรงมากเลยค่ะ เหลือเวลาอีก 2 นาทีกับ 24 วิค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีเครื่องให้บริการมากมายเลยค่ะ ออกแบบเป็นลักษณะช่องนะคะ หนึ่งช่องก็คือสำหรับรถหนึ่งคันสามารถเข้าไปใช้บริการได้ค่ะ ด้านในเป็นเครื่องทำความสะอาดนะคะ ฉีดด้วยน้ำ ส่วนเครื่องด้านนอกเนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็น อันนี้คือเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ อ้อยบอกกับทอดว่าเหลือเวลาอีก 20 วินาทีค่ะ เห็นไหมคะ แรงดันน้ำช่วยให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ แตกต่างจากตอนที่มามากเลยนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องจะตัดอัตโนมัติเลย ไวมาก โอ้ฟาด หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการชมสถานที่ล้างรถแบบบริการตัวเองนะคะ ที่ america ก็มีค่ะ แต่ไม่ค่อยนิยมกันในช่วงฤดูหน้าหนาวนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอ้อยกับทอสต้องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย